หนึ่งดอกครับ เห็ดอัน ละโงกเหลือง เห็ดละโงกเหลืองหนึ่งดอก นี่ครับ เห็ดละโงกเหลืองหนึ่งดอก เพิ่งออกเพิ่งออกเลยสองวันแล้ว เท่าแล้วนี่ เห็ดละโงกเหลือง เห็ดผึ้งครับหนึ่งดอก เริ่มเน่าแล้วไม่มีคนเข้ามาหา มีคนเข้ามาเลย เริ่มเน่าแล้วเห็นไหมครับ ไม่มีคนเข้ามา เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดแป้งครับหนึ่งดอก เห็ดแป้ง สวัสดีครับ วันนี้วันที่สาม เดือนกรกฎาคม เห็ดละโงก เหลืองครับสองดอก นี่ เก็บครับ มันเท่าแล้วครับไม่มีคนเข้ามาหา เห็ดนี่ สองดอกเลย ไม่มีคนเข้ามานะ สองดอกสวยๆครับ อืม เท่าแล้ว ดอกหนึ่งครับเป็นเห็ดผึ้ง ผึ้งจะบานเลย เห็ดผึ้งชาติมั้งนี่ สวยๆเลย สวยๆเลยครับ นะ กำลังกินเลยเห็ดผึ้ง สวยไหม มาเลยครับ